เชื่อมกล้องแอป icsee แบบไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ วันนี้เราจะมาเชื่อมแบบ AP Hotspot ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเสียบปลั๊กไฟรอสักครู่หนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดไปที่ปุ่ม Reset ค่ะ กดต่อเนื่อง 3 ครั้งค่ะ จากนั้นนะคะตัวกล้องจะพูดคำว่าโหมด AP ค่ะ ให้เรากดไปที่ตั้งค่ามือถือค่ะ แล้วก็เลือก Wi-Fi กล้องที่เป็นชื่อ Robot นะคะ โอเค หลังจากที่เชื่อมต่อ Wi-Fi กล้องแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่แอป icsee ค่ะ แอป icsee นะคะ ดาวน์โหลดลงมาแล้วไม่ต้องลงทะเบียนใช้แอปนะคะ โอเค จะขึ้นข้อความให้เรากดตกลงนะคะ ค่ะ อันนี้เชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะคะ เชื่อมแบบวิธีนี้นะคะ จะสามารถดูออนไลน์ได้ในระยะไม่เกิน 10 เมตรนะคะ สามารถหมุนซ้ายขวาขึ้นลงได้ค่ะ โอเค สามารถพูดตอบโต้ได้ด้วยนะคะใน